รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
เมืองไทยดีๆวันนี้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมากันที่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อมุ่งหน้าไปสู่บ้านทิพุเยค่ะ โดยการเดินทางวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเส้นทางจะคดเคี้ยว แต่ระหว่างทางเราก็จะได้พบกับธรรมชาติที่สวยงามตลอดทางเลยล่ะค่ะ ถึงแล้วค่ะ วิสาหกิจชุมชนกาแฟและบุกพุเย ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้เรื่องบุกกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ พัดพร้อมบุกบ้านทิพุเยแล้วค่ะ ไม่ได้จะไปบุกหรือว่าไปสู้ที่ไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเรียนรู้ค่ะ เรื่องราวของเส้นทางเจ้าบุกในมือนี่แหละค่ะ อยู่กันที่บ้านทิพุเยนะคะตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่รู้เรื่องราวของบุกเนี่ยทุกขั้นตอนเลยนะคะ กับท่านผู้ใหญ่บ้านนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ท่านก็นั่งอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่สุรสิทธิ์นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่หยองนั่นเองนะคะ
ครับ
นอกจากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยก็ยังพ่วงตำแหน่งประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟและบุกพุเยด้วยนะคะ
ผู้เยครับอืม
ถ้าเกิดเราพูดถึงบุกนะคะ ผู้ใหญ่เอาจริง ๆ เลยเราก็จะได้ยินอยู่เสมอว่าผงบุกผงบุกอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่เคยเห็นต้นหรือไม่เคยเห็นหัวแบบนี้เลยด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
อ่าครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับบุกใน ในโลกนี้
ค่ะ
มีเยอะแยะมากมายครับมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าบุก ที่เราเห็นกันในบ้านเรานะครับที่หลักๆตอนนี้ จะมีอยู่ประมาณ3ชนิด
ค่ะ
ชนิดที่1ก็คือบุกคางคก บุกคางคกเนี่ยลำต้นเขาเนี่ยจะมีหนาม
อืม
อันนี้ไม่ใช้ไม่ได้ไม่มีสารกลูโคมิแนน
ค่ะ
ซึ่งบุกทุกชนิดนะครับ ทั้งบุกคางคกบุกไข่นะครับแล้วก็บุกในป่าเนี่ยจะมีส่วนขยายพันธุ์เป็นอย่างนี้แล้วก็บุกชนิดที่2เขาเรียกบุกบ้าน
ค่ะ
บุกบ้านหรือบุกลอหรือบุกโคราช อันนี้ใช้ทำขนมแล้วก็ชนิดที่เราใช้อยู่เนี่ยเขาเรียกบุกไข่
ค่ะ
บุกทั้งสองชนิดที่ผมเล่ามาเนี่ยบุกบ้านกินได้คางคกกินไม่ได้แต่บุกไข่เนี่ยมันจะมีสารกลูโคมิแนนเยอะที่สุดพวกนั้นไม่มี
ค่ะ ค่ะ เส้นทางของบุกนะต้องให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าเดิมทีเลยเนี่ยเราเริ่มปลูกมันมายังไงแล้วก็มากลายมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปบุกเนี่ยค่ะได้ยังไง
ผมเองเนี่ยแล้วก็สมาชิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำเกษตรกรเป็นเกษตรกรรมทั่วๆไปก็คือปลูกมันปลูกข้าวโพดเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นวงจรธุรกิจนะครับคือพวกเราทำแค่ต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำเราไม่เคยทำ นั้นเวลาผลผลิตเนี่ยเมื่อออกมาราคามัน ถูกแค่ไหนเราก็ต้องขาย
ค่ะ
ไม่สามารถต่อรองได้นี่คือปัญหาของเกษตรกรทั่วๆไป
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็มามองว่าเอ๊ะทำยังไงเนาะเราถึงจะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะ ด้วยข้อจำกัดที่มีนะครับเราตั้งข้อจำกัดให้กับตัวเองว่า1ต้องใช้ทุนน้อยนะครับต้องเป็นของที่อยู่ในพื้นที่เพราะถ้าเป็นของที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องโรคแมลงนะครับเพราะมันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เราก็มามองว่า ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องกินด้วยเพราะว่าถ้าเราเองไม่กินเนี่ยใครจะซื้อกินล่ะ
อืม ค่ะ
เราจะทำให้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับเราก็เลยมามองพืชท้องถิ่นที่มีซึ่งบุกเนี่ยครับ เจ้าเนี่ย มันมีอยู่ตามป่าตามดงตามไร่ตามนาซึ่งเป็นพืชที่มีมูลค่ามหาศาลแต่คนไทยเราไม่รู้
ค่ะ อืม
แต่ว่าผมจะทำยังไงให้บุกเนี่ยออกไปสู่คนพื้นล่างแล้วก็คนพื้นล่างสามารถทานบุก ได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ
อืม
ขั้นตอนแรกเราต้องเริ่มที่การปลูก
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมชาวบ้านให้มีการปลูกมีรูปแบบการปลูกที่ชัดเจนมีการทำแบบอินทรีย์ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
อืม
เสร็จแล้วก็มากระบวนการการแปรรูปเนี่ยเราต้องตั้งกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมานะครับแล้วก็ ลงหุ้นลงทุนกันเสร็จแล้วก็ไปกู้เงินธกส.นะครับแต่ก่อนจะกู้เนี่ยเรามีกระบวนการแล้วล่ะ
ค่ะ
กระบวนการการแปรรูปขึ้นทะเบียนโอท็อปเรียบร้อยได้รับรางวัลด้วย
อืม
เสร็จแล้วเราก็มองช่องทางการตลาด ว่าสามารถไปได้เนาะปัจจุบันเนี่ยเราขอมาตรฐานการปลูกที่เป็นอินทรีย์คือ Organic Thailand นะครับกำลังอยู่ในระยะเปลี่ยนผ่านนะครับหลังจากนั้นเมื่อแปรรูปเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเราก็มาทำเรื่องการตลาด
ค่ะ เจ้าบุกหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมมีหลายไซส์หลายขนาดเลยอะ กลายมาเป็นอัญมณีนะคะที่สร้างมูลค่าให้กับพี่น้องที่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิที่นี่เลยนะคะ
ใช่ครับ มันมีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บุกเนี่ย เป็นพืชที่มีมูลค่ามหาศาลคือสารกลูโคแมนแนนในหัวบุกเนี่ยนะครับมันไม่มีในพืชชนิดอื่น ซึ่งหาไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นไฟเบอร์คุณภาพสูง นะช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะครับและไอ้เจ้ากลูโคแมนแนนเนี่ยมันไม่เป็นแป้งไม่เป็นคาร์โบไฮเดรตทานแล้วไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด
อ๋อ ค่ะ
กระบวนการการแปรรูปตอนนี้ของเราเนี่ยพัฒนาไปได้หลากหลายมากขึ้นนะครับตอนนี้เรื่องตลาดเนี่ยในประเทศได้ละส่วนหนึ่งเราก็มีลูกค้าบางคนที่ออกต่างประเทศอยู่
ค่ะ
นะผลิตภัณฑ์แปรรูปได้หลากหลายตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะ
อืมโอ้มีส่งสามารถหิ้วไปเมืองนอกได้เลย
ได้ครับตอนนี้เราพัฒนาเป็นเส้นแห้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ
มีเป็นโจ๊กแล้ว
โอ้มีโจ๊กด้วย
ครับสำหรับเราคำนึงถึงคือเราเวลาพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
เราจะมาตอบโจทย์ผู้บริโภคครับ สมมุติว่า ผู้ป่วยที่ทานอาหารประเภทเคี้ยวยากๆเงี้ย
ค่ะ
เราบอกว่าบุกมันก็หนึบๆเด้งๆนะบางคน
อืม
อายุมากแล้วทานไม่ค่อยได้เงี้ยเราก็ทำโจ๊กไหมโจ๊กทานแล้วก็ช่วยขับถ่ายได้ด้วย
ค่ะ
มันก็ตอบโจทย์แล้วก็ไม่เป็นแป้งไม่มีน้ำตาลด้วย
ค่ะ
ดีกับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเห็นว่าโอ้โหคุณประโยชน์เยอะแบบนี้นะคะมีไฟเบอร์นะลดน้ำตาลได้แต่อย่าไปทานสดเชียวนะคะ <laughs> ทานสดไม่ได้นะคะต้องผ่านกระบวนการแปรรูปก่อนนะแล้ววันนี้ค่ะมาถึงที่วิสาหกิจชุมชนกาแฟและบุกผู้เยทั้งทีนะคะก็จะได้พาให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปดูกระบวนการแปรรูปกันนะคะ
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในโรงเรือนผลิตกันเนาะว่ากระบวนการขั้นตอนการผลิตบุกแบบภูมิปัญญาชาวกะเหรี่ยงนั้นเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
ครับเชิญครับท่านไหนครับ อันนี้เป็นเตาต้มนะครับเตาต้มหัวบุกซึ่ง
อืม
ใช้กระบวนการต้มเนี่ย8 ถึง 10 ชั่วโมง
ค่ะคือเริ่มต้นเลยพอมันเป็นหัวอย่างนั้นมาเราต้องปอกเปลือกหรืออะไรก่อนไหมคะ
ในการต้ม อ๋อเราจะมาทำการล้างก่อนตรงนั้นจะเป็นอ่างล้างนะครับล้างเสร็จแล้วก็มา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผ่าซี่แล้วก็ใส่กระทะต้ม
อ๋อแล้วก็มาต้มเลย
ต้มตรงนี้เสร็จแล้วก็ใช้เวลาประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมง นี่เป็นหัวสดที่เราต้มเสร็จแล้ว
อืม
จะประมาณนี้ จะเป็นเนื้อสีนี้เลยกระบวนการผลิตขั้นต่อไปนี่คือกระบวนการบดให้เป็นเนื้อแป้งฮะ
ค่ะ
แต่เราไม่ใช้เนื้อแป้งแห้งเราใช้เนื้อสด
ค่ะ
มันก็จะต่างฮะใช้กระบวนการบ
อา
ดให้ละเอียดให้เนื้อมันเนียนนะครับ
ค่ะ
ในขั้นตอนนี้การบดให้ละเอียดและเนื้อเนียนแล้วก็ไปค่อยถึงเข้าขั้นตอนการแปรรูปเป็นตีแป้งนี่พอตีเสร็จแล้วจะได้เนื้อประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ เป็นเนื้อเนียนเลยเหมือนมันบดเลย
ใช่ครับอารมณ์นั้น
<laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อที่เรานวดเสร็จแล้ว
โหเนียนมาก
จะ เนื้อที่นวดได้ที่แล้ว
ค่ะ
นี่ให้คุณพัดมาดูวิธีทำเส้นน้ำที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นน้ำปูนใส
เพราะอะไรต้องเป็นน้ำปูนใสคะผู้ใหญ่
ใช้ในการขึ้นรูป
อ๋อ
คือก็ ตัว
เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยไม่ได
ไม่ได้นะครับคุณพัดจะเห็นว่าเส้นตอนลงใหม่ๆจะเป็นสีเหลืองใช่ไหม
้ สีเหลืองใช
พ่อทิ้งไว้สักพักสีเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
อันเนี้ยผมถามจากนักวิจัยนะฮะอาจารย์นักวิจัยว่าเอ๊ะทำไมสีมันถึงเปลี่ยน เขาบอกว่าเจ้ากลูโคเมแนนเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสารชนิดหนึ่งที่เวลาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วมันจะเปลี่ยนสี
อืม
มันเปลี่ยนโดยธรรมชาตินะครับหลังจากขึ้นรูปเสร็จปุ๊บเนี่ยระยะเวลาในการเซตตัวเขาจะอยู่ในอ่างเนาะอยู่ในอ่างในเซตตัว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเราถึงเอาไปต้ม
ค่ะ
อันนี้เป็นการต้มเส้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เส้นก็ยังไม่แข็งยังขาดอยู่นะต้องผ่านการต้มด้วยความร้อนให้เซ็ตตัวถึงจะใช้ได้ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเส้นที่ต้มกันเนาะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ ว้าว อ๋อเขาจะแบบฟูขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเส้นที่ต้มสุกแล้วเราต้องมาใส่น้ำเย็นเพื่อล้างให้เขาออกจากกัน
ล้างทั้งหมด3น้ำด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ก็จะเป็นเส้นที่พร้อมทานแล้ว
ค่ะ
นี่ทานได้เลยสุกแล้ว
อืม
หลังจากนี้เราก็นำไปแพ็คใส่ถุงครับ
ค่ะ หลังจากที่เราไปดูกระบวนการแปรรูปบุกกันแล้วนะคะนี่เลยค่ะหน้าตาออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่กับน้องน้ำพุด้วยเดี๋ยวให้น้องน้ำพุนะคะบอกดีกว่าว่าแต่ละเส้นเนี่ยมันคือเส้นอะไรบ้างเรียกว่าอะไรคะน้องน้ำพุ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเส้นอุด้งค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตัวนี้จะเป็นเส้นสลิมค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นแล้วก็ไข่มุกค่ะ
อ๋อมีไข่มุกมีลูกชิ้น
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นบุกข้าวค่ะ
ค่ะ อืม
ตัวนี้จะเป็นเส้นใหญ่ค่ะ
เส้นใหญ่คือแบบโอ้โฮหลากหลายเส้นมากๆเลยนะคะได้ฟังเส้นแล้วก็หิวก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ <laughs> แต่วันนี้เนี่ยนะคะน้องน้ำพุก็จะมา
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ปรุงอาหารที่ทำจากเส้นบุกด้วยวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดีคะ
ตัวนี้เราจะทำสปาเกตตี้ไส้กรอกค่ะ
สปาเกตตีไส้กรอกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเส้นบุกเนี่ยไม่ได้เอาไปทำแค่อาหารคาวอย่างเดียวเท่านั้นนะจริงๆเห็นบอกว่าอาหารหวานก็ทำได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นไข่มุกค่ะ เอาไปทำเป็นบัวลอยไข่หวาน ใช่ค่ะของตัวเนี้ยจะมีเอาไปทำให้ทางร้านทำให้ทานค่ะ
อ๋อ
จะใช้เป็นกะทิอบควันเทียนแบบทานกับไข่มุกเข้ากันมากเลยค่ะพี่
ค่ะ โอ้เข้ากันมากโอ้พูดแล้วหิวเลย <laughs> นะคะทำเป็นของหวานก็ได้ด้วยนะคะหลากหลายมากๆเลยแถมที่สำคัญประโยชน์เยอะด้วยใช่ไหมคะคนที่แบบว่าอยากจะดูแลสุขภาพก็สามารถเปลี่ยนจากทานข้าวหรือว่าแป้งต่างๆเนี่ยมาเป็นเส้นบุกแทนได้เลยนะคะโอเควันนี้เราจะมาทำเมนูสปาเกตตีกันนะเดี๋ยวให้น้องน้ำพุนะคะบอกดีกว่าว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นเส้นอุด้งนะคะในการทำเป็นเส้นสปาเกตตี้แทนใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีพริกแห้งไส้กรอกแล้วก็มีกระเทียมสไลด์มีเกลือพริกไทยแล้วก็ใบโหระพากับใบโหระพาแต่งค่ะตอนแรกเราจะใส่น้ำมันก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะผัดไส้กรอกก่อนนะคะให้ไส้กรอกมันสุกก่อนนิดสักนิดหนึ่งใส่กระเทียมต่อเดี๋ยวเราจะผัดให้กระเทียมเหลืองกว่านี้สักหน่อย
ค่ะ
พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวเราใส่พริกเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ปรุงเกลือกับพริกไทยค่ะใส่ไป ค่ะ
ค่ะ
พี่ใส่เส้นบุกได้เลยค่ะ ร้อยค่ะอันนี้เดี๋ยว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูสปาเกตตี้ไส้กรอก
นะคะไส้กรอกพริกแห้งค่ะ
ไส้กรอกพริกแห้ง ตั้งแต่ต้นรายการนะคะที่เราได้รู้ถึงเส้นทางเรื่องราวของบุกนะคะ
ครับ
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นเลยว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีการคิดแล้วก็แบบพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะนำพาให้ชุมชนเนี่ยก้าวไปสู่แบบว่าตลาดระดับประเทศระดับโลกได้นะคะอย่างตรงนี้ที่เห็นอยู่นะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าคือรางวัลอะไรบ้างค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ชิ้นแรกครับรางวัลแรกเนี่ยเป็นรางวัล DPAT Award 2016 นะครับจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาประกวดเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราได้รางวัลชมเชยระดับประเทศมา
อืมค่ะ
ส่วนชิ้นที่2เนี่ยเป็นการประกวดเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนนะครับที่เราทำงานอยู่ในชุมชนเนี่ย เราได้รางวัลรองชนะเลิศระดับจังหวัด
ที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆจากบุกด้วยนะคะอย่างที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เลยนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นแพ็กเกจนะคะที่ทางชุมชนได้ทำมานะคะซึ่งก็จะมีแบบหน้าตามีหลากหลายเส้นเลยนะคะอย่างที่น้องน้ำพุได้บอกเรามานะคะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยราคาขายอยู่ที่ถุงละเท่าไหร่คะผู้ใหญ่
ตอนนี้เราขายอยู่ที่300กรัมเนี่ย50 บาท
50 บาทเท่านั้นคือ1ถุงนี้นะคะค่ะแล้ววิธีการเก็บเนี่ย1ถุงนี้เก็บเอาไว้ได้นานไหมคะ
ครับ หนึ่งถุงเนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็นช่องแช่ผักนะฮะได้ประมาณ3
ค่ะ
เดือนนะครับซึ่งเราไม่เน้นการใช้สารเคมีบอกแล้วของเราเนี่ยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
3 เดือน ค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่การปลูก
อืม ค่ะ
ที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยดูแลสุขภาพตลอดนะครับจะไม่ใช่สารเคมีร่วมบุกเนี่ยเป็นพืชที่ไม่มีแป้ง
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเขาไม่มีแป้งเนี่ยเขาไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด
อืม
นะบุคคลที่ป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยเหมาะมาก
ค่ะ
ระบบการย่อยไม่ค่อยดีถ่ายยากนะครับแนะนำให้ทานบุกจะช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดีมากเลย
ค่ะ อันนี้ต้องการันตีเลยนะคะเพราะว่าที่บ้านเองเนี่ยไปหาคุณหมอเนี่ยไปตรวจนะคะน้ำตาลขึ้นสูงนะคุณหมอก็แนะนำเหมือนกันค่ะบอกว่าให้ไปหา
นะครับ ครับ <laughs>
บุกเนี่ยมาทานแทนข้าวไปเลยเพื่อที่จะได้ลดแป้งลดน้ำตาลด้วยนะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะที่อยากจะลองสั่งนะคะบุกของที่นี่ไปทานเนี่ยค่ะสามารถสั่งได้ช่องทางไหนคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ ครับ แนะนำให้สั่งในเพจ Facebook นะฮะเพจ Facebook ชื่อกรีนผู้เยนะครับมี LINE แอด GREENPUYE นะครับ @กรีนพุเยนะครับสั่งใน
ค่ะ
LINE แอดได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนอกจากที่นี่จะเป็น ที่แปรรูปแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะค่ะสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยแหละที่อยากจะเข้ามาศึกษานะคะเพื่อที่จะได้เอาไปต่อยอดมั่งเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้ใช่ไหมคะสามารถติดต่อผ่านเบอร์อะไรได้บ้างคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ ได้ครับ ติดต่อผ่านเพจ Facebook ได้เลยหรือติดต่อที่เบอร์ส่วนตัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
0631946585 นะครับ ชื่อสุรสิทธิ์นะฮะผู้ใหญ่หยองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องบุกตั้งแต่กระบวนการปลูกแปรรูปหาการจัดจำหน่ายช่องทางการขายนะครับที่ผมตั้งศูนย์และพยายามทำเรื่องนี้เพื่อเป็นการต้องการปลุกกระแสจิตสำนึกรักบ้านเกิด
อืม
ให้ทุกคนกลับไป ดูสิ่งมีค่าในบ้านเกิดนำมาเพื่อสร้างมูลค่าอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆหลายคนที่มาเนี่ยก็ไม่ได้มาดูเรื่องบุกโดยตรงแต่เขาต้องการเจอผมอะไรเงี้ยบางคนมาบอกว่าต้องการเจอผู้ใหญ่
อืม ค่ะนอกจากการแปรรูปขายสินค้าแล้วก็อยากจะดึง เอกลักษณ์ในชุมชนเข้ามาเป็นการท่องเที่ยวชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมพยายามให้เอาของดีในชุมชนอย่างที่บอกนะว่าทำยังไงให้วัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาวบ้านได้ออกสู่ชุมชนเราก็มีเรื่องลำตรงมีเรื่องการทอผ้าปัจจุบันนี้เราทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเยอะและมากแล้ว
ค่ะซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะได้ไปชมการแสดงของน้องๆด้วยนะคะที่จะมาแสดงให้เราดูรวมถึงผ้านะคะที่เป็นผ้าพื้นถิ่นของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
เชิมาเชิมวยพอที่ของ เอลองที่ของเอลองที่ของมวยพอซื้ออากองลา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  มวยไหลทุลีเชคีลาโย เกเชมาเชเกสิเธอโพทอง ลายลายเชคีมาทองโทสุเพอเชคีลามาทองโทเวโลเฮลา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  มาไทยลอโอเยเวโจเอมาไทยลอโอเยเวโจเอ ผู้เยซาบอมาลองทเว เยลาเอทุงเลปเตวองเยลาเอทุงเลปเตวองบาไดบาซาโพจุงปาบอนามาเวซามาเคลอง เวโจเอเยใจเกวนอบองเวโจเอเยใจเกวนอบอง ผู้เยซาบอมาองกาสูลองกาสูลองกาสูลอง ลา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  โอซุงลาไซ
โอซุงลาไซ อันนี้แปลว่าสวัสด
แปลว่าสวัสดีค่ะ
ีใช่ไหมคะต้องสวัสดีครูใหม่ด้วยนะคะนี่คือคุณครูใหม่ที่เป็นคุณครูสอนการแสดงให้กับน้องๆนะคะการแสดงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าอะไรคะครูใหม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นลำตรงเยาวชนของหมู่บ้านที่ภูเยของเราอะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็ในเนื้อเพลงหรือว่าที่น้องๆเขาร้องกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะความหมายถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยเนี่ยจะมีความหมายประมาณว่ายังไงอะคะ
อืม ค่ะความหมายของเพลงนะคะจะมีทั้งหมด4เพลงเนาะที่เรารำที่เราร้องกันนะคะแต่ว่าเราจะแปลเป็นคือรวมทั้งหมด4เพลงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือหมายความว่า บรรพบุรุษของเราอะค่ะสอนให้ลูกหลานของเราอะสืบสานวัฒนประเพณีของเราต่อไปแล้วก็ให้เราชาวกะเหรี่ยงเนี่ย
ค่ะ
รักกันตลอดไปแล้วก็ความหมายอย่างอื่นก็คือเพลงเนี้ย เชิญชวน
ค่ะ
คนนอกหมู่บ้านเข้ามาร่วมกิจกรรมภายในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เด็กๆเยาวชนที่ไปทำงานอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ในหมู่บ้านเราจัดงานประเพณีต่างๆก็คือขอให้ลูกหลานเนี่ยกลับมาร่วมกิจกรรมภายในหมู่บ้านด้วยอะค่ะ
อ๋อก็เป็นเหมือนการสื่อถึงวัฒนธรรมประเพณีนะคะของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนะคะรวมถึงเป็นการเชิญชวนนะให้มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็มาท่องเที่ยวสัมผัสกับวัฒนธรรมนะคะของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงด้วยนะคะนอกเหนือจากวัฒนธรรมที่เป็นการแสดงแล้วนะคะเรื่องของภาษา
อา ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการแต่งกายด้วยอย่างเช่นชุดที่น้องๆสวมใส่อยู่เนี่ยก็เป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งในหมู่บ้านนี้เนี่ยก็มีการทอผ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีการทอผ้าค่ะ
อาเขาเรียกว่าการทอผ้าด้วยอะไรนะคะ
อา มันจะมีทอกี่เอวก็มีค่ะแล้วก็กี่กระตุกก็มีค่ะ
ค่ะ อ๋อมีทั้งกี่เอวแล้วก็มีทั้งกี่กระตุกเลยนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมกันด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากวัฒนธรรมของการแสดงแล้วก็เรื่องของภาษาแล้วนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนั่นก็คือเรื่องของการแต่งกายค่ะแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผ้านะคะกับผู้ช่วยศรีนวลนะคะสวัสดีค่ะ ย่ามอันนี้เนี่ยมีหลากหลายลายมากเลยเดี๋ยวให้ผู้ช่วยบอกดีกว่าว่าแต่ละลายเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างค่ะ
อันนี้ก็ลายผักกูด
ค่ะอันนี้เรียกว่าลายผักกูดนะคะอันนี้ก็คือเป็นย่ามนะคะแบบนี้อย่างที่
ใช่ ค่ะ
ผู้ช่วยก็สะพายอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แบบนี้เราจะเห็นเลยว่าแบบพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเขาชอบสะพายแบบนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามาแถบทางทองผาภูมิหรือสังขะอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าย่ามแบบนี้เนี่ยมีเยอะมากเลย
เยอะค่ะ
แล้วที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นพี่ๆเขาก็กำลังทอผ้ากันอยู่ด้วย
กำลังทอผ้าอยู่ค่ะ
ค่ะแบบนั้นเขาเรียกว่าการทอผ้าแบบอะไรคะพี่
อันนี้ทอผ้าขึ้นลายผืนเนี้ยแล้วก็ผืนนู้นก็ จกเป็นเนี่ยลายผักกุดนี่แหละค่ะ
จก อ๋อนี่ก็เป็นการทอผ้าแบบนี้เขาเรียกว่ากี่เอวนี่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเลยหรือเปล่าคะพี่
ดั้งเดิมเลยค่ะ
อันนี้ลายที่เรากำลังทออยู่นี่ชื่อว่าลายอะไรคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเหรอ
จ้ะ
ลายตาปลาค่ะ
ลายตาปลา
ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าแบบกี่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้ผ้าขึ้นเป็นลายนูนแบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ
ค่ะ
การทอผ้าของเราเนี่ยค่ะคือทำเป็นอาชีพกันเลยไหมคะ
ก็ ทำเป็นอาชีพก็มีค่ะ
เราก็ทำเหมือนทอใส่เองก็มีทอขายก็มีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วลวดลายเนี่ยนอกจากจะมี ลายดอกผักกูดใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่บอกแล้วมีลายตาปลา
ก็มีลายสายน้ำ
แล้วอย่างผืนนู้นล่ะคะเป็นลายอะไรอะคะ
พื้น ก็ลายจกนะ
แล้วเทคนิคของการจกกับการทอแบบอย่างเงี้ยค่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
จกนี่ช้ากว่าอันนี้ค่ะเพราะว่าเราต้องจกทุกรอบ
อืมอืม
อันนี้พอเรายกลายเสร็จก็
ค่ะ
เราก็ทออย่างเดียวเลยแต่ว่านั่นนะต้องจกทุกรอบเลย
อืม อืม
ช้าหน่อยค่ะ
แบบนี้คือเรียกว่าเป็นวิธีการจกเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คือแบบทำเหมือนทอมาอย่างงี้อย่างเดียวแล้วก็ขึ้นลายแถวใหม่ได้เลย
จ้ะ ค่ะ
อันนี้เราต้องมานั่งแบบว่าจกเส้นด้ายเพื่อให้เป็นลายนูนขึ้นมาอ๋อ
ใช่ ใช่จก ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมได้เห็นวิธีการทอผ้าแบบกี่เอวไปแล้วนะคะมีทั้งเป็นลายตาปลา
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการวิธีการจกลายด้วยนะคะเป็นลายผักกูด
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีอันนี้อีกลายนี้ก็สวยมากเลย
อันนี้ ใส่น้ำไหล
ลายสายน้ำไหลนะคะแล้วก็นู่นเลยล่าสุดเป็นลายพระราชทาน
ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ลายตะขอ
ลายขอพระราชทานสวยมากแล้วก็ประณีตมากเลยนะคะอันนี้
ลายพระราชทาน อืม
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วผ้าผืนแบบยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอาไปตัดเป็นอะไรได้บ้างอะคะ
เอาไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะตัดเป็นกระโปรงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะเข้ามาดูอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่คุยกันไปเมื่อข้างต้นนะคะว่าผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะนำการท่องเที่ยวของในชุมชนหรือว่าของดีต่างๆในชุมชนเนี่ยมารวมกันเอาไว้ด้วย
ครับ ครับ
เพื่อเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาที่นี่อย่างที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างคะผู้ใหญ่ที่เรียกได้ว่ามันเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของในชุมชนเรา
จริงๆที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเนาะเป็นกะเหรี่ยงโปนะครับเป็นกะเหรี่ยงนับถือศาสนาพุทธนะครับอัตลักษณ์ของคนที่เนี่ยก็คือการแต่งกายเนาะการแสดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการฟื้นฟูเรื่องวัฒนธรรมการแสดงของชุมชนนะครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำยังไงให้เราสามารถนำเอาวัฒนธรรมนะครับ ของชุมชนเนี่ยออกมานำเสนอทุกช่วงวัยในชุมชนน่าจะมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นเด็ก
ค่ะ
วัยรุ่นวัยทำงานผู้สูงอายุเนี่ยเราทำยังไงให้ทุกคนมีส่วนร่วมเราก็ไปเริ่มที่เด็กเยาวชนก่อนนะครับฟื้นฟูเรื่องลำตรงให้เด็กๆได้แสดงนะครับเขาก็จะมีความภูมิใจในวัฒนธรรมนะครับในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พอในช่วงวัยกลางคนเนี่ยเรามีงานผ้า
ค่ะ
ซึ่งที่ผ้าทอเนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ผมเอาลวดลายพระราชทานนะครับมาให้ชาวบ้านแกะลายชาวบ้านก็ทอเป็นผืนแรกออกมาได้สวยมาก
ค่ะ
แล้วเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทางอำเภอทองผาภูมิสภาวัฒนธรรมทองผาภูมิเนี่ยเห็นดีกับเรื่องนี้
ค่ะ
นะส่งเสริมให้เรากับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้นะครับ
อืม
แล้วก็มีเรานำลายสายน้ำไหล
ค่ะ
ทำยังไงให้ผ้าสีเหลืองผืนหนึ่งมีลวดลายของกะเหรี่ยงบนพื้นผ้านะครับมันก็จะมีเรื่องราวของชาวกะเหรี่ยงสีเหลืองของเป็นสีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับทำยังไงให้ผ้าพวกนี้มันออกสู่ท้องตลาดอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะมีการนำลายผักกูดนะฮะแล้วก็มีลายตาปลาเนี่ยเราจะเอาลวดลายพวกนี้มาใส่บนผืนผ้าของกะเหรี่ยงนะสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่อยากชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาสัมผัสกับที่นี่แล้วก็จะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของที่นี่ที่มีความสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
การเดินทางของเมืองไทยดีดีวันนี้ครบรสจริงๆค่ะ ได้รู้เรื่องราวของบุก ได้เห็นกรรมวิธีในการแปรรูป และได้สัมผัสวิถีชีวิตพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอีกด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้มาพูดคุยกับผู้ใหญ่หยองนี่ล่ะค่ะ ผู้ใหญ่นักพัฒนาที่พร้อมจะเติบโตไปกับชุมชน ควบคู่กับการอนุรักษ์ทั้งสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม เพื่อนำความยั่งยืนกลับมาสู่ชุมชน อยากชวนให้คุณผู้ชมได้มาเรียนรู้เรื่องราว และมาทานบุกกรีนผู้เยสักครั้ง รับรองว่าจะต้องพูดเหมือนกันว่า ดีดีค่ะ